กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดบันทึกคลิปวิดีโอใน TikTok เนาะสำหรับใครที่อยากได้ยอดบันทึกเยอะๆนะคะ สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดกันได้เลย วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะและสแกน QR code ด้านหน้าคลิปได้เลย และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยค่ะเมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็อยู่ตรงที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยเนาะ ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันเลยนะคะ วันนี้เราต้องการที่จะเริ่ม จะเพิ่มยอดบันทึกเนาะก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้ก่อนได้เลย เสร็จแล้วเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการค่ะเป็นเพิ่มยอดบันทึกกันได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลย ก็จะมีบริการให้เลือกมากมายพร้อมกับเรทราคานะคะ สามารถที่จะเลือกสรรตามความต้องการของตนเองได้เลย เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วเนาะให้ทุกคนกลับไป copy link นะคะนำลิงก์มาวาง ใส่จำนวนที่เราต้องการเนาะเราแค่ 50 ก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 2 นาทีค่าใช้จ่าย 0.32 นะคะ จากนั้นให้กดส่งกันได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะ ตอนนี้นะคะยอดบันทึกของเราอยู่ที่ 6 บันทึกนะคะคราวนี้ลองรีรอบหนึ่งนะ นี่นะคะจากแค่ 6 บันทึกเอง เราซื้อไปแค่5 50 บันทึกนะคะ แต่ยอดของเราที่ได้มาคือ 109 บันทึกเลยเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สามารถที่ลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ